เดี๋ยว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 ประชาสัมพันธ์งานผมหน่อย คือ
ครับ
ผมเนี่ย ถ้าเกิดใครมีเว็บไซต์หรือ มีอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ครับ ไงว่ามา
เอ๊ะมันเอ๊ะมันยังไงวะ
ลืม มาลืมใครใครเล่นเน็ตอยู่
คืออย่างนี้ครับ
สามารถที่จะ
ผมเนี่ย ทำงานอยู่ตามป่าตามเขา
ครับ
ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวกับนักการเมืองหรืออะไรพวกนี้
ผู้หญิงอ้าว
คือผมไม่ชอบด้วยด่านักการเมืองว่านักการเมืองเลวอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็ไม่ชอบพูด
ครับ ครับ พอผมเร็วกว่า <laughs> อะไร
คือครั้งครั้งสุดท้ายเนี่ยผมไปเมื่อวันวันเด็ก ไปงานแล้วก็มี
โดนบัตรโดนบัตรแดโดนใบแดงแล้วแกพูดมาก
นี่มันบัตรน้ำเงินยังให้อยู่ได้สามนาที คือ มีอยู่ห้าโรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนเนี่ยเป็น เด็กนักเรียนทั้งหมดเนี่ยเป็นชาวกะเหรี่ยง ต้องการ พระประธานที่เอาเอาไว้ไว้ในศาลาพระนะครับ โรงเรียนหนึ่งบ้านห้วยภู ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ละมาดจังหวัดตากเนี่ยมีพระองค์แค่นี้แหละทั้งหมู่บ้าน องค์แค่นี้จริงๆถ้าใครสนใจอยากจะดูเนี่ยก็คือเข้าไปใน บ้านศิลปะดนตรีกวีประชาชนเนี่ยจะเห็นว่า เราไปทำอะไรมานัก ฮะ เขามีนะอันนี้ใบเหลืองก็ยังอยู่ได้อีกนาน ใบเหลืองยังอยู่ได้อีกนาน ถ้าใครสนใจนะครับผมตั้งใจจะมอบพระประธานนะครับหน้าตัก สามสิบสองนิ้ว ใครอยากจะเป็นเจ้าภาพนะครับองค์ประมาณสองหมื่น สองหมื่นห้า มีเบอร์โทรมีอะไรให้เรียบร้อย
เข้าไปเว็บไซต์ใช่ไหม
ติดติด เข้าไปในเว็บไซต์คือติดต่อจากทางนู้นเลยไม่ต้องติดต่อที่ผม
กลุ่มศิลปะดนตรีหรือเปล่า
เพราะว่าให้ตังค์ผมไม่ได้เดี๋ยวผมกินเหล้าเที่ยวคาราโอเกะหมด เอ๊ะมันเกี่ยวกันหรือเปล่า
อย่างนี้เข้าเว็บไซต์กลุ่มศิลปะดนตรีใช่ไหม ครับพิมพ์ที่ที่
ใช่
Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่ากลุ่มศิลปะดนตรีภาษาไทยนะครับกลุ่มศิลปะดนตรีกวีประชาชน
ต้องใบแดงเว้ย
คือมีงานอยู่
เว็บของเราก็จะขึ้นมาแล้วก็สามารถดูทีวีได้สี่ช่องนะครับมีเพื่อชีวิตทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงธรรมะทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็บ้านห้วยขวางที่อยู่ใกล้ๆนี่นะครับก็จะเป็นหลากหลายเลยทั้งลูกกรุงลูกทุ่งเก่าๆเรียงลำดับมาเลยนะครับทั้งธรรมะอยู่ในช่องนี้นะครับก็เปิดคลิกเข้าไปดูได้วันนี้ก็ถ่ายทอดอยู่สองช่องคือช่องเพื่อชีวิตแล้วก็ช่องบ้านห้วยขวางนะครับอีกช่องนึงศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโป่งแรดนะครับสี่ช่องด้วยกัน อ่ะ
ประชาสัมพันธ์ต่ออีกนิดนึง
ครับ
ผมจะเดินทางไปวันที่สามสิบเมษายนนะครับ ตอนนี้มีมีเจ้าภาพนั่งอยู่ที่นี่คนหนึ่งแล้ว
ไหน
เอ่อ
ตรงไหน
ก็คือรับ รับเนื้อผ้าไปแล้วนะครับหนึ่งองค์
อ๋อ อืม
ประมาณสองหมื่นห้าแต่ผมยังไม่ได้เช็คราคาแน่นอนถ้าเกิดใครได้ราคาถูกกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไปในอินเทอร์เน็ต ได้ราคาถูกกว่านี้ช่วยบอกผมด้วยหน้าตักสามสิบสองนิ้วนะครับ
ครับ ประมูลกันให้ราคาถอยลงไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ คือพระประธานทุกโรงเรียนนะครับมีอยู่แค่เนี้ย แค่คืบเดียวเนี่ย
ครับ
แต่เส้นทางออฟโรดตลอดนะครับ ขอบอกไว้ก่อนถ้าจะไปต้องเอารถไปจอดที่ ที่ โรงเรียนบ้านแพะตชดบ้านแพะ
อืม
ใครสนใจนะครับถ้าเกิดเป็นพวกออฟโรดอะไรอย่างเงี้ย